แล้วการรู้จักตนเอง รู้จักโลกภายในถึงขั้นเราสามารถจะมาออกแบบและสร้างมันได้เนี่ยมันสำคัญยังไง โหทุกคนคำถามนี้ดีมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ มนุษย์ที่เดินกันอยู่ขวักไขว่ในโลกใบนี้ คุณคิดว่ามีกี่คนที่เขารู้จักตัวตนจริงๆ ระยะเวลาที่อัลฟาทำงานนี้มาอย่างเข้มข้นเนี่ยอัลฟาเห็นเลยนะคะว่าน้อยคนที่จะรู้จักตนเอง ทุกคนรู้ว่าเออฉันชอบสีแดง ฉันชอบสีเหลือง ฉันชอบผู้ชายแบบนี้ ฉันอยากได้กระเป๋าแบบนี้ แต่นั่นน่ะมันมาจากเปลือกภายนอก มันมาจากระดับความคิด แต่มันไม่ได้มาจากระดับจิตวิญญาณ บางคนรู้ว่าเราถนัดอะไร แต่ไม่ได้รู้ว่าเราชอบอะไร ถนัดกับชอบก็ต่างกัน อยู่ในกระบวนการที่อัลฟาทำงานเนี่ย มันแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ คือเราจะไม่ใช่แค่อยากได้ ชอบ อยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้ มันน่าจะเหมาะกับเรา แต่มันคือการเข้าไปข้างในจิตวิญญาณของเราเลยว่า จิตที่แท้จริงของเราเนี่ย บางทีอ่ะ เราโกหกตนเองอยู่ทุกวันทุกวัน โกหกว่าเราโอเค โกหกว่าเราไม่โกรธ แล้วทุกคนรู้อะไรไหมคะ การที่เราเข้าใจจิตเดิมแท้ของเราจริงๆ มันมีพลังมาก แรงสั่นสะเทือนที่ออกมาจากข้างในไม่ได้ออกมาจากแค่ความคิด ไม่ได้ออกมาจากแค่คำพูด แต่มันคือพลังงานแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกมาเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้มากจริงๆ บางคนมาทำสมาธิกับอัลฟา เขาไปเห็นเลยว่าเขาไม่ได้ต้องการผู้ชายที่เขาอยู่ด้วยคนนี้จริงๆ นอกใจไม่รักไม่ดูแล แต่เขาคิดว่าเนี่ยแหละเขาถนัดละ เขาถนัดกับอะไรประมาณนี้ละ แต่พอเขามาเจอ โอ้โห เขาเขาแหลกสลายเลยนะคะ มันต้องใช้ความกล้าหาญนะ ที่จะรู้จักตนเองอย่างแท้จริง และกล้าที่จะสร้างตัวตน จิตวิญญาณและแรงสั่นสะเทือนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขา พอเขาไปเห็นแบบนั้น มัน มันเจ็บ มันแหลกสลาย แต่เวอร์ชั่นใหม่ของเขา มันทำให้เขาได้คนรักใหม่ ที่คู่ควรมากกว่าเดิม หรือบางคนเนี่ย คนรักของเขาเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่ทำยังไงที่จะทำให้คนที่อยู่ใกล้เราเนี่ย ดีกับเรามากขึ้น พูดเพราะกับเรามากขึ้น หรือเปย์เรามากขึ้น สิ่งนี้ก็สร้างได้ด้วยศาสตร์ spiritual builder เหมือนกัน แล้วมันอาจจะมีเทคนิคต่างๆที่อัลฟาจะโค้ชเขา บอกเขา ให้เทคนิคกับเขาไปที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แล้วเขาจะว้าวเองค่ะ ทุกคนว้าวมากๆว่า โห ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ เพราะน้อยคนที่จะรู้ว่าเราคู่ควรกับอะไร น้อยคนที่จะกล้าที่จะเข้าไปรู้ว่าเราคู่ควรกับอะไร และนั่นคือผลลัพธ์ที่ว่าประทับใจมากในหลายๆเคสค่ะ